Leave Shiro.
ผมก็จะมา แจกการตั้งค่าทุกคน
When it comes to the Garcias, I'm the good boy.
เพราะว่า ผมแจกการตั้งค่านะ ไม่เกี่ยวนะ อันนี้ครับผมแนะนำนะครับ ให้ ตั้งตามใจตัวเองครับ ตั้งตามใจตัวเอง ส่วน ตั้งค่าก็ประมาณนี้ ใครอยากไปตั้งครับ มองรอบๆร้อยหนึ่งครับ กล้อง ห้าสิบสโคปสอง ห้า ห้า เจอห้าสิบสี่ครับสโคปสี่หนึ่งร้อย ลำกล้องสไนเปอร์ห้าสิบห้านะ มุมมองอิสระหนึ่งร้อยนะ ใครอยากได้ก็ไป ส่วนวันนี้ที่ผมจะมารีวิวก็คือ ผมจะ คืออันนี้ มันไม่เกี่ยวนะ อย่ามาโทษนะ คือ ถ้าเกิดมันไม่ลากยิงขึ้นมันก็ไม่มีวันอัดหัวได้หรอกทุกคน
เดี๋ยวเสียงได้นี่ อะไรนะ
ก็จะประมาณนี้นะครับ ส่วน ตัวที่ผมแนะนำนะครับให้ใส่สโคปกล้องนะครับ
ทบสองจ้า โอเคค่ะ
ก็คือปืนนี้นะครับ ผมจะ ลองเห็นแล้วแบบไม่ได้ตัด แบบ
เขตแล้วรอวุฒิไงก็เลย
ส่วน
ก็เลย ยังไม่นั่นวันก็วันนี้มันเขตอำเภอเมืองใช่ไหมนะเอยตำบลหาดกวด อันวันนี้เป็นของอันตำบลหาดกวดพรุ่งนี้เป็นตำบลป่าเศร้ามั้ง
ส่วนลูกซองผมก็จะให้ลองนะ ลูกซองที่ผมถนัดนะ
อืม
เป็นของที่ผมถนัด
ก็เห็นเขาว่านะ ที่ดีมันก็ต้องไปผัดกันเนี้ย ก็ต้องไปผัดเขาว่าปีนี้ไม่นั่นปีหน้า
อันนี้ก็คือแบบที่ผมใช้มาก่อน
รอวุฒิมั้งรอวุฒิวุฒิยังไม่ออกอ่ะจบแล้วแต่วุฒิยังไม่ออก แม่เขาจะให้ เรียนเขาจะให้สมัครนะว่าปีหน้าเนาะ ว่าให้สมัครโลจะดูนี้ก็หกเดือนแล้วไปทางนั้น
อืม
ไปทางนั้นอีกแล้วเป็นครูพละไปทางนั้นอีกแม่มัน
ทำงานอะไรเทศบาลไม่ใช่เหรอ
โอ้ยก็ดูแต่ไปทั่วเขาแต่แหละลูกเขานะเขาวาดหวั่นฝันนะ เออเอาเอา ไปไหนแล้วทีนี้ก็ไปก่อสร้างไปแล้วนะ
อืม
โอ้โห
อืม
เขาแบบว่าเขาสั่งเอาเลยนะสั่งลูกอ่ะ
เข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว
บอกว่า ครูพละก็เรียนครูพละได้หกเดือน ทีนี้อาจจะจบมาจะให้เป็นเทศบาล
อย่าลืมสิ
ไปนู่นนี่นั่นเอาต่อไปเอาไม่ให้เทศบาลไม่ให้สมัครทหารแล้วโอ้โห
ฆ่าเราฆ่า ฆ่ามัน
เราก็ต้อง ไปขัดเขาจนปีหน้าเอา ไปเอาเรื่องไม่ให้เป็นครูแล้วไม่ให้ทำงานเทศบาลเอาไปให้เป็นทหารเป็น อะไรเราจะให้เป็นนักเรียนในสิบพี่แก้วบอกว่าเอ๊ะอะไรเขาจะต้องอะไรนักหนา
ไม่ตายเฉย กระจอก กระจอกเกิน
เขาไม่ได้ถามแบบ บอกว่า
เมื่อกี้เรื่องทำ
แม่เลี้ยงเขาเลี้ยงเนาะลูก จ๋าบอกว่าถ้ามันมีเมียนะ
อะไรอะ
ถ้ามันมีเมียนะมันมีลูก
โอ้ปะเนี่ย
จะต้องเลี้ยงลูกตัวเองเพราะอะไร นั่นขนาดนั้นเนาะ คือเขานั่นเกินแม่ดูมันกลางเกิน โอ้ก็จะไม่เห็นใจลูกสะใภ้ลูกสะใภ้อะไรลูกพ่อ
เจดีรวม
จัดการไปหน่อยเนาะจัดการไปอ่ะ
สโข
จะได้ต้องถาม
ขอใช้สโขแล้วกัน
ให้ เขาเป็นคนโอ้ดีชี เขา
แม่นเกิน เล็งตัวไปโดนตัว
บอกว่าเออสงสารคนที่จะเป็นสะใภ้เลยกูสุดนั่นแหละ เขาจะบงการหมดเลยอะ ต้องมีการคุยให้แน่ฟังนะ
ใครมาถามผมว่า
ที่ถามแล้วว่าถ้ามัน
ตัวจริงครับ บอกเลยครับ
ทำงานได้อะที่ถามบอกว่า
ตัวปลอม
เงินเดือนต้องให้แม่เก็บทั้งหมดนะมันบอกว่าครับเอาแล้วเมียละอูตายแล้วอย่างเงี้ย
สภาพ อืม
เขาทำไมวงการลูกขนาดนั้นเนาะดูแม่กับพี่นู่นน่ะเนาะ
โอ้ย
แม่ไม่เห็นนั่นมาเลยก็บอกว่าเออ
ตายเลยเนาะ
ตังค์ลูกให้เมียเก็บนะลูกฝากก็จะได้เก็บตังค์ไว้ไปขอไว้อะไร
โทรศัพท์ค้าง
นี่เขาพูดเขาพูดอย่างนี้เลยนะเนนเขาบอกว่าพี่นะเขา
โอ้
ถ้าเรียนจบทำงานได้ตังค์ต้องให้แม่เก็บทั้งหมดนะ
อย่าลุมนี้
อันเขาว่าอย่างนี้แม่ก็ถามว่าแล้วมันว่ายังไงแล้วมันก็บอกว่าก็ให้แม่หมดอยู่นั่นแหละ
วิ่งไม่ขยับเลย มาเลยจ้า
แล้วอย่างนี้
สไปดีสไปดีเป็นทางไปจ้า
มีลูกมีเมียหรือเปล่าอย่างเงี้ย โอ้โหอย่างนี้
ส่งคอสส
ถ้าคนเป็นเมียน่าสงสารคนเป็นเมียเนี่ย เขาบงการเลยไหม
อยู่ใกล้จะลากหัวไม่โดน พี่จ๋าก็อย่า เอ้าไม่ตายอ่ะ โอ้ยตั้งไอ้วอหนี เนี่ย
บงการตั้งแต่ลูกยังไม่มีเมียเลย ว่ามันจะเป็นยังไงเขาแล้วเนี่ย เข้าใจเราว่าลูกก็ส่งลูกเรียนเนาะคำว่าเป็นพ่อเป็นแม่
ไปเฉย
เราเป็นพ่อเป็นแม่ถ้าเราไม่ส่งลูกเรียนจะให้ใคร้มาส่งมันเรียนนะ
โอ ย มาทางนี้เดี๋ยว
มันจะเป็นยังไงชีวิตครอบครัวลูกถ้าว่าพ่อแม่ตกงาน งั้นมันต้องอย่างนี้โอ้มันไม่ไหวแล้วมันก็ต้องปล่อยเขาบ้าง
ทางออก
แต่เราก็ฟังเพราะว่า ต้องเป็นต้องขัดคอ
เป็นตัวสับขา
ก็ฟังเป็นคน
แบบมา สับขา
อืม
ใช่ ใช่ไหมคือคน
ให้มัน
ใช้สติ
แม่ มัน
เนี่ย
จะไม่ให้แม่ยายก็ตายถึงที่
ใช้สติไปนะสิ โอ้
แต่ลูกชายคนทองเนาะ
อีเนี่ยปีนหัว
บอกว่า ให้มันเลี้ยงให้ให้ทางนู้นเลี้ยงไม่ได้หรอกเดี๋ยวเลี้ยงนิสัยเสียนี่แนนว่าเงี้ยว่าเขาอะ
ปีนหัว รีกระสุนด่วน
บอกว่าเขาอะต้องเลี้ยงเอง ว่าทางนู้นเลี้ยงไม่ได้หรอกเดี๋ยวนิสัยเสีย
โอ้ยแม่งลุมอย่าง อึด
เลี้ยงเลี้ยงนิสัยเสียหรอก ก็ ทีนี้มันไปว่าเขาใช่ไหม
เออ
โอ้ยทีนี้มันก็เลยไม่ถูกกันเลยนะคนโตนะ
ตายแล้ว ใจเย็น
ทางนู้นเขาเลี้ยงทีนี้
ใจเย็นครับพี่ไปแล้ว
มาครูบอกแม่ว่ามันทำไมไม่พูดกับพี่ เวลาเองเรียนทำไมพูดด้วยอ่ะแม่ก็บอกว่าไม่รู้รู้แกไปว่าอะไรเขาหรือเปล่าแล้วแกแกไปว่าอะไรเขาหรือเปล่ามันรู้ถึงหูเขาแล้วมั้งแม่ก็เลยว่าไม่รู้ว่า
แตก อืม ต้องจัดการเนี่ย คนนี้มัน เออ เหมือนลิง
เขาก็เลี้ยงดีกันทั้งนั้นเลยเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานเขาก็เลี้ยงกันดี
เหมือนลิง อ๋อ ลืมชักปืน
ไม่ว่าเขาทั้งนั้น
อ่ะมันวิ่งกันอยู่ เล่นแบบโคตรลุมอ่ะ
เดินก็ต้องเป็นแถวนะ
ไม่เคยเจอแบบเนี้ยนะ
ดูทหาร
เล่นอ่ะ
ไปดู
ใคร
ทหาร
เล่นแบบนี้ต้องปรับด่วนเลย
ต้อง ก้าวพร้อมกันนั่นพร้อมกันเหมือนลูกลิงตอนที่ไปเลี้ยงไอ้เติ้ลเนาะเห็นไหม
แต่
ตีห้านี่มันออกวิ่งกันแล้วผ่าน แล้วตอนเย็นก็
กระโดด สุดยอด
แนนแนนดูสวยมะแนน แนนดูสวยไหม
ยอดเลย อย่าสักพัก
สวยสวย
สวยครับ
แต่พวกนี้บางทีมันก็โดนผู้ชายหลอกเนาะเนนมันไม่ใช่ผู้หญิงเท่เนาะ
รู้สึก เลย ต้องเกิดตรงนี้ด้วย จบคลิปกันนะเดี๋ยวต่อยพี่